คลิปนี้นะครับเราจะมาทำแอนิเมชันง่ายๆนะครับในเว็บไซต์ animaker.com นะครับ เข้าที่ Google นะครับแล้ว search คำว่า animaker นะครับ จะปรากฏ animaker make animate video on cloud for free นะครับอันนี้เลย มาที่หน้าเว็บแล้วนะครับจะเป็นสีม่วงๆแบบนี้คลิก create your first video ได้เลยครับ ทำการล็อกอินหรือลงทะเบียนด้วย Google นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ที่เราจะเริ่ม create งานกันเลยนะครับ เราเลือกที่ ปุ่ม create นะครับ อันแรกเราจะเลือก create a character นะครับ อันนี้จะเริ่มต้นด้วยการทำ character ก่อนนะครับ เรามาดูกันว่ามี character อะไรบ้างก็มี boy นะครับมี he มี she มี girl นะครับ ซึ่ง boy กับ girl นะครับเราต้องอัปเกรดนะครับ อันนี้ก็ทดลองเลือก he ไปก่อนนะครับ เราก็เลือก select your character นะครับ สมมติว่าเราเลือก ท่านนี้นะครับ สิ่งที่เราจะมาตกแต่งได้นะครับหรือเราจะมาสร้าง character ได้ก็คือ เว็บไซต์จะมีให้เราเลือกนะครับตัวแรกเลยคือ skin tone นะครับ เราก็เลือก skin tone ของเรานะครับหรือ skin tone ที่เราต้องการที่จะสร้างเป็น character ตัวนี้ขึ้นมานะครับอาจจะเป็นตัวเขียวตัวเหลืองตัว สีไข่ไก่สีเนื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือ skin tone นะครับ เมนูที่2จะเป็น hair ครับ hair ก็คือทรงผมนั่นเอง เราเลือกทรงผมได้นะครับ ทรงผมก็จะมีให้เลือกอยู่ มากพอสมควรนะครับ เราเลือกทรงผมได้เลยนะครับ เลือกง่ายๆครับแค่คลิกทรงผมที่ต้องการ จะเป็นขุนแผนก็ได้นะครับจะเป็น ชายกลางนะครับจะเป็นหนุ่มเซอร์ก็ได้ครับ จะเป็นวัยรุ่น เฮลเฮลนะครับ ก็เลือกเอาเลยนะครับต่อไปก็จะเป็น Face Shape นะครับคือรูปหน้า นะครับถัดจาก Hair นะครับก็จะเป็นรูปหน้านะครับ Face Shape เราจะเลือกคางแหลมคางมนนะครับก็เลือกได้เลยนะครับ ถัดจาก Face Shape นะครับ ก็จะเป็นหนวดเครานะครับ หนวดเครา ใครอยากมีหนวดนะครับ หนวดทรงแบบไหน ก็เลือกได้เลยครับ ต่อไปจะเป็น eye นะครับ eye ก็คือดวงตานะครับ ก็จะมีแบบให้เลือกประมาณนี้นะครับ มี 9 แบบนะครับ ตาโต ตาเศร้า ตาหวาน ตาแบ๊ว ตาเคร่งขรึมนะครับ ลอง create ดูนะครับ เราต้องการแบบไหนนะครับ ต่อไปเป็น eyebrow นะครับ eyebrow ก็คือคิ้วนะครับ เราจะเป็นคิ้วชินจัง คิ้วเข้ม คิ้วหวาน คิ้วโก่งอะไรนะครับ ก็เลือกดูนะครับ อันนี้จะเป็นจมูกนะครับ หรือ nose skin นะครับ ต่อไปเป็น lip color นะครับ ต้องการปากที่เป็นแบบไหนนะครับ เป็น lip color แบบไหน ต่อไปเป็น ear ครับ ear ก็คือหูนะครับ หูกลม หูแหลม หูบานนะครับ ก็เลือกเอาเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับเขาเรียกว่าอะไรครับ ตุ้มหูนะครับ จะเป็นวัยรุ่นสมัยใหม่นะครับ ใส่ตุ้มหูก็ได้นะครับ ต่อไปเป็น frown line นะครับอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ มีรอยที่หน้าผากหรือยังนะครับ wrinkle wrinkle คืออะไรครับ โอ้โห คุณบ่งบอกอายุได้เลย คุณมีใต้ตาหรือเปล่านะครับ ต่อไปเป็นอะไรครับ smile line นะครับ มีลักยิ้มไหม มีรอยเวลายิ้มไหมครับต่อไปเป็นอะไรครับ เป็นกระนะครับ มีกระไหมต่อไปก็เป็นเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าคุณจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนครับ จะหล่อหรูวัยรุ่นเซอร์นะครับ บุคลิกลักษณะจะเป็นแบบไหนก็เลือกเสื้อผ้าตามบุคลิกลักษณะได้เลยนะครับ มีทั้งเสื้อยืดเสื้อสูทนะครับ เสื้อแขนยาวแขนสั้น เสื้อกล้าม ต่อไปก็เป็นกางเกง นะครับกางเกงขาสั้น3ส่วน ขายาวนะครับ มีหลายสีให้เลือก รองเท้านะครับ เลือกเอาตามสไตล์ได้เลยนะครับ มีทั้งแตะทั้งบูททั้งคัชชูนะครับ ต่อไปเป็นแว่นตา นะครับเราจะ เท่แค่ไหน เราจะเฮลแค่ไหนนะครับ ต่อไปก็เป็นหมวกครับ หมวก อันนี้เป็นหมวก มีหูฟังด้วยนะครับ วัยรุ่นยุคใหม่ครับ ต้องพกหูฟัง เป็นผ้าพันคอนะครับ มีผ้าพันคอด้วย มีสร้อยคอนะครับ มีนาฬิกา นะครับ ทันสมัยมากครับ มี Apple Watch มี wristband นะครับ เราจะใส่ wristband ก็ได้ เราจะใส่หน้ากากไหม นะครับ ใส่แมสไหมช่วงนี้ยุคโควิดระบาดหนักนะครับ ใส่แมสดีกว่า ออกไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะครับ tattoo นะครับ tattoo นี่ก็อยู่ประมาณต้นแขนนะครับ อันนี้เราใส่เสื้อยืด ก็เลยมองไม่เห็นนะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นเสื้อกล้ามก่อน นะครับ tattoo นะครับ โอเคนะครับ ก็ลอง ตกแต่งเลือก character ดูนะครับ ว่าเราจะใช้สร้าง character แบบไหนนะครับ โอเค แล้วก็นักเรียนก็สร้าง character ขึ้นมาคนละ1 character นะครับ ก็ตั้งชื่อด้วยแล้วก็ capture หน้าจอส่งมาได้เลย ส่งทาง Classroom นะครับ